พู้นน่ะ 7,900 พู้นน่ะ พอเฮ็ดอยู่ 7,900 เนาะ แต่ละเดือนเนาะ เป็นเงินไทยก็ 60,000 กว่าอยู่ โอ้ เกือบ 70,000 พู้นแหล้ว เก็บส้มครับพี่น้อง มื้อนี้พาชมบรรยากาศเก็บส้ม พู้น ทางพู้นบ่าวอุดรย่างอยู่พู้น ยังทันได้มีงาน บ่าวอุดรแผนกเทมื้อนี้ ผมแผนกถอย บ่าวเอ็ม บ่าวเขียว ได้กี่บล็อกแล้ว
ยังเพิ่งเริ่มบล็อก 2
อ๋อ เพิ่งเริ่มบล็อก 2 หน่วยบ่ใหญ่เนาะ หน่วยบ่ใหญ่แต่กะดกอยู่ ครับ บรรยากาศเก็บส้มพี่น้อง บ่ได้เหมาดอก แต่ว่าก็เก็บบล็อกได้โอชั่วโมงครึ่ง
อยู่ข้างล่างเบิด
อยู่ข้างล่างเบิด ได้ก้มเอา
ปวดหลังปวดเอวแล้ว
ปวดหลังปวดเอว
ที่เท่าไหร่แล้วเธอ บล็อกที่เท่าไหร่แล้ว
ซ้ำเห็นละเธอ
มีแต่บล็อกเก่า
นี่บ่ คือใส่เสื้อลายยูเวนตุสเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องเต็มแล้วครับ บล็อกนี้เต็มแล้ว ที่เก็บเต็มประมาณนี้ครับ พูนๆ แต่ว่าร่องนี้หน่วยบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่ากะดกอยู่ ส้มแมงโกลิส
ขนาดนี้เขาก็ฮู้แล้วว่ายูเวนตุส
นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งร่องใหม่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาชมบรรยากาศแรงงานไทยเฮาเก็บส้มอยู่ในประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง สวนส้มประเทศอิสราเอล ดกๆ แบบนี้ก็ไคแน่พี่น้องนี่ บางคนก็ถามพี่ๆ น้องๆ ว่าคือบ่บอกแน่ว่าอยู่ประเทศใดนะครับ ฮู้แต่ว่าอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นว่า นี่ครับ สวนส้มแมงโกลิสนะครับ เป็นส้มซันไลต์ครับพี่น้อง ตัวนี้ส่งในประเทศครับ บ่ได้ส่งประเทศจีนครับ ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง เจ้าโอเล่ โอ้ ตอนซ้อนนี่พุ่น เฮา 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 นี่ครับ ตะนายพี่น้องมื้อเนี่ย ไคแน่อยู่ ป่านี่ดกแน่จักหน่อยครับพี่น้อง เก็บนำกันจักคนมื้อเนี่ย 13 บ่ จักเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> จำบ่ได้ว่าซั่น งานไม่ทำถ่ายคลิปอีกแล้ว <laughs> เอ้า เป็นจั่งใดนี่ บ่าวแดงคำภูเงินนี่ โอ้ ได้สองบล็อกแล้ว คือมาตรฐานแท้
หนามปัก
หนามปัก เอิ้น ถืกผู้ละบล็อกแล้วพี่น้อง ถืกร่องดกกระจวดแนวจักหน่อยนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ พาชมบรรยากาศเก็บส้มพี่น้องมื้อเนี่ย นี่ ได้สองบล็อกแล้ว บ่าวแดงคำภูเงินกับบ่าวโอเล่ ขายจวด นี่ครับ เต็มๆ พาเบิ่งยางเบิ่งสู่ร่องพี่น้อง ตัวนี้คือดกแท้ ร่องผู้ใดนะ ดกคักดกแน่แท้เนี่ย ปลาลูกบักนาวอยู่ คือดกคักดกแน่แท้พุ้นน่ะ โอ้ ส่ำนี้ล่ะพอดีเก็บ พอดีเก็บ นี่ครับพี่น้อง ชมบรรยากาศนำกันครับ ตอนเช้าๆ จักหน่อยก็จะบ่มีเวลาแล้ว บ่าวเต้คนศรีสะเกษ
บ่ บ่ ข้อยบ่แม่นคนศรีสะเกษ
บ่ เป็นคนบุรีรัมย์บ่ซั่น เอา บุรีรัมย์กับบุรีรัมย์ พุ้นพี่น้อง เก็บผู้เดียวครับ คันเจอแบบนี้ใครแหน่เนี่ย คือต้นแบบนี้พี่น้อง หน่วยใหญ่ครับ ใหญ่แล้วก็ดก แต่ว่าคันแบบนี้อยากบอกอยู่พี่น้อง
ข้อยบ่เก็บ
คันแบบนี้ประมาณเกือบ 100 หน่วยบ่ บ่ต่ำกว่า 80 หน่วยพี่น้อง ส่วนสิเต็มถุงครับ มันน้อยๆ พี่น้อง ใหญ่กว่าบักนาวจักหน่อย
120 ลูก
120 ลูกนั่น เอา บ่าวเต้ยังไม่เต็มบล็อกเลยเหรอ โอ้ เจอลูกน้อย นี่ครับพี่น้อง ลูกมันน้อยครับ ยังบ่เต็มครับพี่น้อง เดี๋ยวชมบรรยากาศไปนำกันครับ เดี๋ยว กะบ่ยาวครับ คลิปนี้พาชมบรรยากาศการเก็บส้มพี่น้อง แรงงานไทยในประเทศอิสราเอล สวนส้มประเทศอิสราเอล ปัดโธ่ บ่าวเล่คือกินกล่อมนี่พี่น้อง มื้อไหนมึงเนี่ย พุ้น พุ้น บักส้มเพิ่นน่ะ ร่องเพิ่นน่ะ ต้นน้อยๆ ต่ำๆ แต่ว่าดกคักพุ้น เบิ่งหน่วยพี่น้อง เหลืองอุยหุยอยู่ ปัดโธ่ ปัดโธ่ ดกเกิน เก็บผู้เดียวเด้นี่ พุ้นพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง ภาพอาจจะสั่นจักหน่อยนะครับ โอ้ บล็อก 2 เริ่มแล้ว นี่ครับพี่น้อง บล็อก 2 เริ่มแล้ว พุ้นน่ะ จวด พี่น้อง จวด เอาแปดบล็อกบ่ บ่าวเล่มื้อน่ะ เออ เอาแปดบล็อกตัว ได้ร่องดกเนาะ จวดผู้เดียวเลย เขาให้เก็บเจ็ดใส่แปด นี่ครับพี่น้อง สูงก็เอาบันไดขึ้น ต่ำๆ ก็เอามือย่างเก็บอ้อมต้นแล้วก็บันไดขึ้นเก็บพี่น้อง มันดกอยู่เด้ บ่ได้ถือว่าน้อยๆ เด้เนาะพวกเนี้ย พอดีเก็บส่ำนี้ล่ะ หน่วยส่ำนี้ล่ะ เก็บง่าย คันหน่วยใหญ่กว่านี้ก็เด็ดยาก มันเต็มมือโพด ล้นมือโพด แต่ว่าเต็มบล็อกเร็ว พุ้น สองมือครับพี่น้อง ห้าวห้าว คราวเดียวก็ได้เซาเมื่อยแล้ว บ่ได้เหมาพี่น้อง ก็ตอกบัตรออก 4 โมงคือเอาครับ เอาเฮ็ดแล้วก่อนก็พักในสวนครับพี่น้อง อันนี้ร่องผู้ใดเนาะครับนี่ พุ้น เอา อันนี้ร่องบ่าวดี โอ้ บ่าวดีก็บ่ธรรมดาพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ คือกัน พุ้นน่ะ มีแต่ผู้หน่วยใหญ่ๆ เริ่มจะเต็มแล้วพี่น้อง พุ้นละบล็อกสองบล็อกผมก็จะได้ถอยออกแล้ว นี่ครับ เอา บ่าวดี เอ็กบล็อกแล้ว เต็มแล้ว โอ้ มาตรฐานตัวนี้ นั่น ใส่เยอะก็หนัก เอาพอดี เท ได้หนึ่งบล็อกก็เหรอ โอ้ บล็อก 2 กำลังเทพี่น้อง สองถุงแล้วบล็อก 2 เอา อันนี้บ่าวศรีสะเกษนี่ก็ได้ คนบ้านเดียวกันกับบ่าวเต้บ่ เต้ว่าให้อยู่นำ เต้ว่าเต้อยู่บุรีรัมย์ดอกว่าซั่น พุ้นน่ะ โอ้ มื้อนี้เฮ็ดแบบงานเหมาเด้อ หัวหน้าวิเชียรมื้อนี้ บ่าวศรีเกษนี่ ห้ามเฮ็ดแบบรายวันนะ ได้พอบล็อกไป
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วก็เต็มแล้ว สูสีพี่น้อง บ่แตกต่างกันดอก บางคนก็เต็ม บางคนก็กำลังเต็ม
สั่นนี่ ให้ทำไมเนี่ย
เอ้า มันเบิดบ่
มันของผมมันเข้าไปไฟผม
มันอยู่ท้ายรถ บ่ได้เอามาเด้ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว ผมมาที่ทางรถที่หลังโง่ไหม
โอ้ย เป็นแล้ว หมู่บ้านเอาไว้ใส่ของเจ้าบ่เอา
ก็ไฟบ่เอาไปยังวะ
บ่เก็บไว้แต่ของเจ้าของหั่นแหล้ว ได้ถุงขาดพี่น้อง ถุงขาดเดี๋ยวได้หามาเปลี่ยนอยู่ มีบ่เนาะ บัดอยู่ในบ้านบ่ออกมานำ สุเทื่อมาเผื่ออยู่ อันนี้ร่องผู้ใดเนาะครับนี่ อันนี้ร่องใครเนี่ย ร่องใครเนี่ย บ่าวแก๊กบ่ โสด บ่าวแก๊กโสดท่าน เด้ บ่เบิ่งหน้าตาดูโสดเนี่ย เอาเบิ่งหน้าตาดอก โสดก็ได้ เพื่อพี่น้องๆ เพิ่นอยากมาทักมาคุยนำนี่ ว่าน่ะ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ความสูงก็ 190 พี่น้อง น้ำหนักเท่าไหร่
80 ครับ 80
โอ้ น้ำหนัก 80 ความสูง 190 พี่น้อง บ่าวแก๊ก
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะ
เออ ทั้งใหญ่ทั้งยาว คนหนองบัวพี่น้อง คนหนองบัว บ่าวแก๊กครับพี่น้อง
โอ้ย
ทักมาเลยครับ เฟซเพิ่น เฟซหยัง
เฟซเจ้าอะไร ทักมาเลย
ไว้ มาทักเฟซน้อยโคกกลางบ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> ทักมาหาบ่าวแก๊กตัวน้อยโคกกลาง บ่มีเวลาคุยนำดอก ตอบคอมเมนต์ก็พอแล้วนะโคกกลาง เออ พี่น้อง <laughs> เออ แต่มาหาบ่าววิเชียรนั่น บ่าววิเชียรว่า <laughs> บ่าวซีเกตเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง เอาบ่าวแก๊กได้กำลังเต็มแล้ว น้อยๆ พี่น้อง น้อยๆ ก็จะเต็มยากจักหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าดกอยู่ แต่ว่าปีกายหน่วยใหญ่ดกกว่านี้พี่น้อง อันทางนี้บ่าวหยังก่อนเนี่ย บ่าวหยังก่อนเนี่ย บ่าวเหลือหน่อยครับพี่น้องเนี่ย ผู้บ่าวเหลือหน่อยเนี่ย ขึ้นบันไดก็เบิ่งเนี่ยล่ะ ขาบ่ดีอ่ะ เออ บ่าวเหลือหน่อยเนี่ย ได้บล็อกหนึ่งแล้ว เพิ่นเก็บนำกันสองคนกับบ่าวสวัย บ่าวเหลือหน่อยเนี่ย สองคนนี่ได้หลายกว่าหมู่พี่น้อง สองคนนี่ เก็บนำกันสองคนได้หลายกว่าหมู่ เออ ไปไสล่ะ อีกผู้หนึ่งอ่ะ ได้หลายกว่าหมู่ บ่แม่นว่าได้หลายอย่างนี้พี่น้อง อายุรวมกันแล้วหลายกว่าหมู่นะครับ สองคนเนี่ย โอ้นะ บ่าวสวัย
สู้ตาย
สู้ตาย ดีกว่าอยู่ไต้หวัน เออ ดีกว่าอยู่ไต้หวันครับพี่น้อง ไต้หวันเฮ็ดเบิดปีก็บ่ได้ดอก อยู่นี่ก็ดีกว่าไต้หวันเวลาหลาย บัดนี้ผมก็จะได้ไปถอยบล็อกแล้วพี่น้อง บัดนี้ผมเต็มแล้ว จะเก็บฮอดส่ำนี้ครับมื้อเนี่ย ทีมงานเก็บ ถ้าสุดร่องก็ค่อยจะย้ายบล็อกใหม่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ พาชมบรรยากาศประมาณนี้ครับ การเก็บส้มแมงโกลิสนะครับ ที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะถอยออกไปให้ เอาออกไปให้บ่าวอุดรเพิ่นเทครับพี่น้อง ตอนเช้าเพิ่นจะซอยจักหน่อยเพิ่นก็จะไปเฮ็ดงานแนวอื่น ผมก็จะได้เฮ็ดกับหัวหน้าบัดนี้ หัวหน้าบ่อยู่ก็จะได้เฮ็ดผู้เดียวนี่ครับพี่น้อง รถถอยผมเต็มแล้วผมก็จะถอยออกไปครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับบรรยากาศการเก็บส้มนะครับ บ่ได้เหมา ก็เก็บเป็นรายวัน มันบ่ค่อยดก หัวหน้าเพิ่นก็ว่าให้ได้ผู้หนึ่งอย่าให้หลุด ผู้หนึ่งอย่าให้หลุดเจ็ดบล็อกนะครับพี่น้อง ได้ครบเจ็ดบล็อกก็ถือว่าโอเคแต่ละมื้อนะครับ ก็แล้วอยู่พี่น้อง แล้วก่อนเวลาอยู่ ก็พอได้พักอยู่เทื่อละชั่วโมง ถ้าผู้ใดเร็วแน่ก็ได้พัก 2 ชั่วโมงครับพี่น้อง ก็พักในสวนเฮานี่ล่ะ ก่อนจะเลิกงานนะครับ เพราะว่าไปตอกบัตรออกตามเวลาปกติครับ นี่ครับ ถือกล้องดกกะหลาย สำหรับคลิปนี้นะครับ น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ ผู้ใดยังว่างอยู่ก็ทักมาเล่นได้ครับ นำบ่าวแก๊ก นี่ครับ ทักมาเลย บ่าวแก๊กเพิ่นว่า บ่าวแก๊กคนหนองบัว อำเภอหยัง โนนสัง โอ้ ศรีบุญเรืองครับพี่น้องครับ ครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม นี่ครับพี่น้อง ผมก็จะเอามาไว้นี่นะครับ แล้วก็ให้บ่าวอุดรครับพี่น้องเป็นผู้เท นี่ครับ ตักเอาพี่น้อง ตักเอามาเท เทใส่อังกะลานะครับ อังกะลาหนึ่งกะ 22 บล็อกครับพี่น้อง เต็มนี่ก็สี่อังกะลานะครับ สี่อังกะลานี่ก็ 88 บล็อกครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับวิธีการเทเพิ่นนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็จะปีนลงแบบนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเต็มแล้วครับพี่น้อง สำหรับบล็อกนี้ครับ เทออกแล้วก็ใส่คาดเคลียร์ครับพี่น้องครับ แล้วผมก็จะแก่บล็อกเปล่าไปครับพี่น้อง แก่บล็อกเปล่าไปเพื่อจะไปย้ายต่อนะครับ ตอนนี้ได้สามอังกะลาแล้วครับพี่น้อง เหลืออีกหนึ่งอังกะลานะครับ เหลืออีก 22 บล็อกนะครับ ก็จะเต็ม แล้วก็จะให้รถมารับครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ สองอันเต็มครับพี่น้อง สองอังกะลาเต็มแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับการเฮ็ดงานมื้อนี้นะครับ ที่สวนส้มครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็จะรอเอาบล็อกเปล่าไปครับพี่น้อง บล็อกเปล่าไปแล้วก็จะแก่บล็อกเต็มมานะครับ ครับ ประมาณนี้ครับพี่ๆน้องครับ